เฮลคาร์ ยี่สิบสี่ ช่วยเหลือฉุกเฉินเรื่องรถยนต์ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ภายในเขตเมืองพัทยาและใกล้เคียง
สวัสดีครับ ผมธเนศเครือคูณ ปัจจุบัน ซี อี โอ อยู่ เฮลคาร์ ยี่สิบสี่ นะครับ เฮลคาร์ ยี่สิบสี่ เป็นเว็บไซต์ช่วยเหลือฉุกเฉินเรื่องรถตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ซ่อมรถนอกสถานที่
เรามีรถ mobile มีเครื่องมือ มีอะไหล่ ไว้รองรับลูกค้าภายในเขตเมืองพัทยาและใกล้เคียง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เรามีรถยกรถสไลด์ กรณีรถยนต์ขับไม่ได้ ล้อพังหรือเป็นเกียร์ออโต้ ซึ่งจะต้องใช้รถสไลด์ เรามีไดชาร์จ ไดสตาร์ท แบตเตอรี่ไว้รองรับ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เรามีทีมช่างปะยางไว้คอยรองรับตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มี call center ไว้คอยรองรับลูกค้ายามต้องการความช่วยเหลือต้องการปรึกษาปัญหาช่างต่างๆ โทรหาเราได้ที่ ศูนย์ แปด หก สาม ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า เบอร์โทร call center และเว็บไซต์ เฮลคาร์ ยี่สิบสี่ ดอท คอม Facebook เฮลคาร์ ยี่สิบสี่ และ ไลน์ แอด แอท เฮลคาร์